SYNERGY Group ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้าน Smart Electronic Solution Provider และ Private Incubator and Funding เป็นศูนย์รวม AIoT Innovation Park แห่งแรกในไทยกว่า 16 ปี ในการพัฒนาผลงานและสร้างความมั่นคงทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลมาจนถึงปัจจุบัน โดยประกอบด้วย 2 บริษัทหลักคือบริษัท Synergy Technology จำกัด และบริษัท Synergy Innovation จำกัด ผู้นำแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมแบบครบวงจร ก่อตั้งและบริหารโดยนายนิติเมฆหมอก และนางสาวรัศมีสืบชมพู ผู้เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ในวงการเทคโนโลยีมากกว่า 30 ปี เต็มไปด้วย passion ในการพัฒนา Synergy Group ให้เป็นศูนย์รวมของการพัฒนาเทคโนโลยีและศูนย์บ่มเพาะของผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยีดิจิทัลแห่งแรกของประเทศไทย
จริงๆงานวันนี้เราก็ตั้งใจจะจัดอย่างที่บอกค่ะจัดเป็นงานที่งานเล็กๆด้วยความร่วมมือของเราเองนะคะของเราเองกับลูกค้าเพื่อจะ จัดงานเพื่อแสดงความขอบคุณลูกค้านะคะ ในการที่สนับสนุนเราตลอดระยะเวลา 16 ปีที่ผ่านมาและขณะเดียวกันเราตั้งใจที่ จะแจ้งวิสัยทัศน์ของเรานะคะที่เรามีการร่วมมือกับทาง partner ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุโรปแล้วก็ทางด้านไต้หวันเองนะคะเพื่อจะขยายการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเรา ในนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีของเราเราเพื่อตั้งใจจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อจะอยู่เคียงข้างกับ ลูกค้าคู่ค้าของเราตลอดไปค่ะ
เห็นว่ามีโครงการอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆโครงการของเราคือเราปักธงตั้งใจจะทำที่นี่ค่ะเป็น เราเรียกว่าเป็น Innovation Park ทางด้าน AIoT เรียกว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่มีครบ Ecosystem ค่ะอันนี้คือความตั้งใจของเรานะคะที่เราเปิดตัววันนี้ค่ะ
ก็คือผมขยายเพิ่มเติมก็คือจากประสบการณ์การทำงานของเราทั้งสองท่านนะครับ เราก็จะมีพันธมิตรในหลาย ๆ ด้านตั้งแต่ ผู้ประกอบการนะครับ กลุ่มผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็หน่วยงานการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณรัศมีกล่าวไปแล้วเนี่ย เราพยายามทำให้เกิดความครบถ้วนของระบบนิเวศนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจนสามารถสร้างโอกาสพัฒนางานให้กับกลุ่มพันธมิตรหรือกลุ่มลูกค้าของเรา ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ SME หรือว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ รวมไปถึงกลุ่มสตาร์ทอัพด้วยนะครับ เราก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะครับ
ตั้งเป้าหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ ในกระ
ถ้าตั้งเป้า
<chuckles>
อย่างที่คุณรัศมี
<chuckles>
ได้เกริ่นไปแล้วก็คือว่าเรามาดูในตลาดglobal นะจริงๆใน100อันดับแรกเนี่ยไม่มีบริษัทไทยเลย
ค่ะ
เราอยากเข้าไปเป็น1ใน100ตรงนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีความยากลำบากในหลายๆเรื่อง แต่เราก็คิดว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เรามีแผนงานที่ชัดเจน เรามีกลยุทธ์ที่ชัดเจน เราสามารถถึงจุดนั้นได้นะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆ
ใช่ครับ
คือโครงการนี้ที่บอกว่าเป็น Innovation Park ทางด้าน AIoT นะคะ คืออย่างที่เกริ่นกับทางผู้สื่อข่าวไปนะคะ ในที่เราแถลงข่าวคือเราตั้งใจสำหรับประเทศไทย เราตั้งใจจะเป็น leader อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ทางด้าน Smart Electronic Solution Provider และก็ Incubator Funding ที่จะเป็นInnovation Park ของประเทศไทยนะคะ ค่ะ ที่คุณนิติบอกก็คือมากกว่านั้นคือเราไม่ใช่ต้องการที่จะอยู่เมืองไทยอย่างเดียวเพื่อให้เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ที่เราวางไว้ในการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะ คือเราตั้งใจที่จะเป็นบริษัทไทย เป็นบริษัทไทยที่ไปติด top 100ของโลกนะคะ ในด้านที่เป็น Smart Electronic Design ที่เป็น High Mix Low Volume ในส่วนที่เป็น Hardware Startup นะคะ
สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องแบบอะไรยังไงบ้างมีค่ะคุณสมบัติหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ
จริงๆจริงๆเรามีหลายโครงการนะครับเราอยู่ในบทบาทที่เป็นเหมือน
ค่ะ
incubator เป็นศูนย์บ่มเพาะเป็นผู้พัฒนา โดยรับการสนับสนุนทุนจากทางภาครัฐก็มีนะครับอาจจะเป็นโปรเจกต์เฉพาะนะครับโดยหน่วยงานภาครัฐก็มีอย่างวันนี้เราก็
เปิดตัวใช่
มีพื้นที่มีเปิดตัว ซึ่งเราทำงานให้กับสสสนะครับซึ่งต้องการพัฒนา
ค่ะ
น้องๆทีมสตาร์ทอัพหรือผู้ประกอบการที่มีโซลูชันที่จะมาช่วย สร้างเสริมสุขภาวะให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะมีช่องทางให้กับ ทีมสตาร์ทอัพที่มีความสามารถนะครับที่จะเข้ามาให้เราช่วยพัฒนาจนสามารถ พัฒนาเป็นโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ได้จริง ใช้ได้จริง แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่นักลงทุนได้เห็นแล้วก็มาร่วมลงทุนนะครับ
ค่ะเมื่อกี้ถามว่าคุณสมบัติของโครงการนี้เมื่อกี้พูดถึงโครงการนะคะ
ค่ะ
คือโครงการนี้เราเรียกว่าเป็นโครงการ Health Tech X to the Future นะคะ To หมายถึงว่าเป็นโครงการที่2แล้วเรามีโครงการ1ไปแล้วนะคะ ซึ่งโครงการนี้อย่างที่คุณนิติเกริ่นนะคะ คือเราตั้งใจจะสร้างนวัตกรรมทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมกับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางหมายถึงว่ากลุ่มที่ เราว่าไม่มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนพิการเอง กลุ่มเด็กเยาวชนต่างๆนะคะ แต่โครงการนี้คือ ที่ขาดไม่ได้คือเราได้การสนับสนุนหลักจากสสสนะคะ และคุณสมบัติของคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็คือ 1 คือเป็นเยาวชนทั่วไปเลยนะคะ เยาวชนทั่วไปหรือเราเรียกว่าคนที่ตั้งใจที่จะสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะคะค่ะ อีกกลุ่มที่ 2 เยาวชนทั่วไปเราเรียกว่าเรามี ทุนให้ในการที่จะพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยี อยู่ทุนอยู่ 500,000 นะคะ ต่อ1กลุ่ม 1 รายนะคะค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งมี 2 กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่ากลุ่ม Entrepreneur หรือกลุ่มผู้ประกอบการทั่วๆไปเลยนะคะ ที่ตั้งใจจะพัฒนาทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีสำหรับส่งเสริมสุขภาพกับกลุ่มเปราะบาง สำหรับ Entrepreneur เราให้ทุน 1 ล้านบาทนะคะ และเรารับจำนวนจำกัดนะคะ คือทั้งหมดนี้เรารับ 20 ทีม เพื่อมาร่วมในการบ่มเพาะ ซึ่งซินหับเองเป็น node นะคะ node ในการบ่มเพาะของโครงการนี้ ในระยะเวลา 1 ปี ซึ่งมาอยู่กับเรา และเราตั้งใจคือจะปั้นทุกท่านที่เข้ามานะคะ ทุกรายที่เข้ามาให้ได้ผลงานทางด้านนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพ และที่สำคัญมากกว่านั้นคือนอกจากส่งเสริมกลุ่มเปราะบางแล้ว เขายังสามารถไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และเชิงเศรษฐกิจได้ด้วย ทั้งในเวทีไทยและก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการดีนะคะอยากให้ฝากนิดนึงค่ะว่าให้ติดต่อหรือติดตามช่องทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ ก็ยังไงขอเชิญชวนนะคะ เชิญชวนท่านที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน หรือว่าผู้ประกอบการ Entrepreneur ต่างๆ ที่สนใจโครงการนี้นะคะ โครงการนี้เราเปิดรับแล้วนะคะ จนสิ้นสุดเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนสิงหาคม ให้ติดต่อช่องทางเพจของเรานะคะ ก็คือเพจ HealthTech X2 นะคะ สามารถติดต่อได้หรือติดต่อมาทาง SynHub Direct โดยตรงก็ได้นะคะ หรือสามารถที่จะ walk in มาสมัครที่นี่เลยที่ SynHub Digitech Community เลยก็ได้ค่ะ เรามีหลากหลายช่องทางให้ติดต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเรามีแผนที่จะทำ Open House นะคะสำหรับโครงการนี้อีกทีหนึ่งคือเดือนกันยาค่ะ ก็จะปิดรับสมัครสิ้นเดือนนะคะ ยังไงรีบๆหน่อยจำนวนจำกัดจริงๆ แล้วก็มีทุนให้สนับสนุนในการพัฒนานวัตกรรมให้ แบบทุนเต็มร้อยเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ จริงๆเราอยากจะ ยืนยันนะครับว่า นักพัฒนาไม่ว่าจะอยู่ในระดับนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือผู้ประกอบการของคนไทยเราเนี่ยมีความสามารถนะครับเราก็เลยอยากจะให้ ใช้โอกาสตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับลองเสนอไอเดียมาแล้วเราจะช่วยประเมินว่าระดับไอเดียเนี่ยที่เราจะมีการประเมินเป็นที่เราเรียกว่า TRL ที่ย่อมาจาก Technology Readiness Level ว่าอยู่ประมาณไหนเราจะช่วยยังไงให้มันโตขึ้นมาจนสามารถที่จะต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้นะครับก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีความฝันมีความคิดได้เข้ามานะครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะจริงๆวันนี้เรามี เราใช้คำว่าเรา open โครงการนี้หรือเป็นการเปิดโครงการนี้อย่างเป็นทางการ ก็จะมีบูธอยู่ที่ในการรับสมัครอยู่ที่มุมด้านในนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่เราแล้วก็เราเรียกว่ามีนวัตกรรมรุ่นพี่ที่เคยประสบความสำเร็จมาโชว์ด้วยนะคะ ยังไงก็เชิญชวนค่ะ
ได้ค่ะ